ขอบพระคุณนะครับผมด้อมบิ๊กฮักขอบคุณบ้านฮักพยาบอฟิล์มขอบคุณนะครับผมพี่พรทิพย์เลดี้ขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยขอบคุณทุกฝ่ายนะครับขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิกทุกบ้านเลยนะครับผมเจอกัน EP ที่ 26อลังการงานสักมวลคือเก่าพี่น้องนะครับผมหาตะแนวมันมวนใหม่มือเจ้าเบิ้งอะไรซื้อไปเลยพี่น้องซื้อตัวรอดได้เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะขอบคุณ FC จากหลายๆบาทนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ FC อีสานนครศรีแล้วก็โตเกียวมิวสิกด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณด้อมต้าตาหวานนะคะขอบคุณกำลังใจเพลงจังหวัดจะโดนแล้วก็ Happy Birthday นะคะแล้วก็ มีด้อมบิ๊กฮักด้วยนะคะแล้วก็ แม่ๆจากด้อมตาหวานแล้วก็อีกหลายๆคนนะคะที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะพี่น้องเจอกัน EP 26 มวลมั่นครบเครื่องแน่นอนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอ๋อแล้วก็ขอบคุณพี่อย่างค่ะพี่เบน
พี่เฟิร์น
ขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจในมือนี้นะคะ
ครับขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านด้วยครับ FC สาวนครศิลป์ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำหลักอะขอบคุณมาไล่สวยๆนะครับจากบ้านทางคุชินจังนะครับแล้วก็จากพี่เฟิร์นแล้วก็จากแม่เหมียวนะครับบ้านทางคุรีนะครับต้องขอบพระคุณอย่างสูงด้วยนะครับเด้อเห็นมาเท่าใดเห็นใดกลับไปหลายเก่าๆด้วยครับ
สวัสดีค่ะบิ๊กกี้แคลรี่ค่ะขอขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักต่างแดน วิทยานะคะน้องรักของบิ๊กกี้เองนะคะแล้วก็ขอบคุณ มาพี่เฟิร์นด้วยนะคะขอบพี่เฟิร์นที่น่าสุดตลอดเวลาของบิ๊กกี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ยังหลับแบบนี้พอเด้อ กัน มาดามเจียวเซียขอบคุณเด้อมาดามเจียวจากเมลเบิร์นเด้อขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็ขอบคุณจาก อันนี้ยังเกาะ
พี่พัชรี
บ้านพักตีวิทย์อีกเหมือนเดิมนะขอบคุณบ้านพักตีวิทย์ที่สนับสนุนพี่ตลอดเวลานะครับขอบคุณมากมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณนะครับผม
ดังๆดัง
ขอบพระคุณ FC สุขุสุขคนนะครับผมขอบพระคุณ FC สุขบ้านนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณ ด้อมนะครับผมด้อมกำลังใจกล้องวายุนะครับผม ที่มอบมาไล่ให้นะครับผมขอบพระคุณพี่เฟิร์นนะครับผมที่มอบ ให้ในหัวนะครับผมแล้วก็พี่ เหมียวนะครับผมบ้านฮักยูรินะครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกฝ่ายนะครับขอบคุณบอสนะครับผมขอบพระคุณอีสานนครศิลป์นะครับผมที่ นะครับผมมาขึ้นเวทีนะครับขอบคุณทุกคนทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจบไปแล้วนะคะ กับนางเกือบแก้วนะคะ ขอบคุณนะคะ มาลัยจากบ้านเต้าวิซี่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ มาลัยออนไลน์จากแม่ทุกคนขอบคุณมาลัยนะคะ จากบ้านฮักเต้าแกแล้วก็พัสสวยๆจากพี่ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณ สำหรับหน้าเวทีด้วยนะคะ จากภูเก็ตด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกครับผมจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่25นะครับกับอาร์ตก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังน้ำใจที่คอย support อาร์ตมาโดยตลอดนะครับผมกับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออนุญาตขอโทษขออภัยแล้วก็ขอเอาไปปรับปรุงนะครับเด้อสองเพลงต่อกันในเพลงเดียวบ่เคยมีพี่น้องในวงการหมอลำนะครับผมขอบคุณพี่ๆแม่ๆที่ support นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันที่หน้าเพจน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม็กซ์สรันโตเกียวมิวสิกนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC แฟนๆนะครับของโตเกียวมิวสิกนะครับขอบคุณบ้านฮักโตแก้มสรันแล้วก็ขอบคุณทุกบ้านนะครับที่เอ็นดูแล้วก็รักโตเกียวมิวสิกนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ support ต่างๆ หรือว่าเป็นมาลัยน้ำใจ หรือว่าจะเป็นอหย่างก็ตามกำลังใจคำบอกดีๆให้กันนะครับหวังว่ามื้อนี้ทุกคนสิมีความสุขนะครับกับ EP ที่25 EP พิเศษโตเกียวบันเทิงศิลป์นะครับรับรองว่า EP หน้าสนุกอีกแน่นอนครับอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้ทุกคนในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลนะคะเมื่อนี้กับมวลแห้งค่ะขอบคุณบอสโน้ตนะคะเฮียหน่อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่หันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณบอสด้วยนะคะอยากขอหนูต้องถึงไฟ
มันกระพริบ
ขอบคุณ พี่ๆบ้านทางอีสานนครศรีนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาจากบ้านทางอนงนาถนะคะ สนับสนุนนะคะเรียนร้องเพลงนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาจากบ้านทางน้ำตาลค่ะขอบคุณมาจากบ้านทางอนงนาถพวงใหญ่นะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณ จากบ้านทางพี่วิทย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณอีกในเพจหลายๆคนมากๆเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องซีแกรมโตเกียวบันเทิงศิลป์นะคะขอขอบคุณมาลัยบ้านรักน้องซีแกรมแล้วก็ขอขอบคุณมาลัยบ้านรักน้องซีแกรมแฟมิลี่แล้วก็ขอขอบคุณพวงมาลัยจากแม่ออมด้วยนะคะ แล้วก็ เอาอีกอย่างล่ะ
พี่เฟิร์นหรือเปล่า
อ๋อใช่ขอขอบคุณมาลัยจากพี่เฟิร์นด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณยูนิโคจากพ่อวิเชียรด้วยนะคะ
สวัสดีครับลีโอโตเกียวมิวสิกนะครับสำหรับวันนี้ EP ที่ 25 นะคะขอบคุณไปยังมาลัยจากพี่เฟิร์นนะครับแล้วก็บ้านฮักน้องลีโอนะครับแม่แม่ทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ บ้านฮักน้องลีโอแม่ฮักน้องลีโอนะครับแล้วก็ ที่อยู่ตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณชุดสวยๆจากพี่แบงค์นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะคะวันนี้ขอบคุณไปยังทีมงานทุกฝ่ายนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องสกายค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ EP 25 นะคะ น้องสกายต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กนะคะที่ให้โอกาสน้องสกายได้มาขึ้นเวทีหมอลำครั้งแรกในชีวิตนะคะ ต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กสำหรับโอกาสที่ได้รับมานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมาลัยทั้งหลายนะคะ จากพี่เฟิร์นนะคะ แล้วก็นี่เลยตามรายชื่อนี้นะคะ นี่ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับกีตาร์เองก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนนะครับ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ส่งการสนับสนุนมาให้โดยตลอดนะครับ แล้วก็ EP นี้เป็น EP ที่เป็นอะไรที่ไม่เคยทำเลย แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอยเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้การสนับสนุนตัวกีตาร์เองแล้วก็เพจโตเกียวมิวสิกของเรานะครับ หวังว่าเราจะได้รับการสนับสนุนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็ฝากทุกๆคนเอ็นดู แล้วก็คอยให้กำลังใจคุณครู ตัวเล็กๆคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะครับ ผมที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นที่อยู่หน้าเวทีหรือว่าอยู่ในเพจนะครับ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับกำลังใจนะครับ ผมบอลก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ ผมจะยังไม่หยุดเท่านี้แน่นอนครับ ผมรอดูบอลในเวอร์ชันอื่นได้เลยครับ ทุกคน บายครับ
สวัสดีครับนอนกันแล้วยังเนาะแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนกะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีหรือว่าทาง โซเชียลออนไลน์นะครับกะขอบคุณ ภาพสวยๆจากบ้านฮักเต้าอ้อนครับแล้วก็ขอบคุณดอกไม้สวยๆจากพี่แอนนาจากบ้านฮักเต้าบอลครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่แนนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ ช่อดอกไม้พวงมาลัยสร้อยคอสวยๆนะครับ จาก คำผลนะครับ แล้วก็บ้านหินพิสโตน แล้วก็บ้านฮักเต้าอ้อนนะครับกับฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับมื้อนี้กะถึงสิได้เว้าหน่อย แต่ก็ได้เว้าอยู่กับว่าเป็นหยังกับ EP หน้ากับพัฒนาต่อไปครับกับฝากเป็นกำลังใจให้เต้าอ้อนผู้นี้แต่ก็อาจจะได้ใส่ย่าใหม่คือเต้าง่วงนะครับกับฝากเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ EP 25ก็จบลงไปแล้วนะครับแม่ๆครับผม
ดังๆดังๆ
ขอขอบคุณมาลัยด้วยครับผมจาก พี่สาวนะครับผมแล้วก็ ของจากแม่บูนนะครับผมแล้วก็มาลัยจากแม่บูนแล้วก็ มาลัยน้ำใจหน้าเวทีจากพ่อเฟรมดานิกนะครับผมขอบคุณบ้านฮักน้องยูรินะครับผม อาจสีไล่บ่ครบเด้อแม่ๆครับอันเฮ็ดนี่เบิ่งยากเด้อครับผม
หลายแห้ง
<laughs> ขอ อภัยหลายๆด้วยครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมกับชอปเปอร์ขอบคุณนะครับผมบ้านฮักมามีฮักเบบีนะครับผมที่ยัง support แล้วก็สนับสนุนกันเหมือนเดิมขอบคุณมัมอ้ามมัมฝนขอบคุณพี่แอนนาขอบคุณพี่เฟิร์นนะครับผม ขอบคุณ มัมปาพี่กิฟต์ขอบคุณมัมนิดนะครับผมที่แบบว่ามาหน้างานแล้วก็เอา ช่องอะไรมาให้นะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ปุ้ยนะครับขอบคุณแม่ๆทุกคนขอบคุณแม่ทองด้วยนะครับผมจากอุดรขอบคุณที่ support แล้วก็ให้กำลังใจชอปเปอร์ให้ความรักชอปเปอร์เสมอมานะครับผมก็อาจจะเอ่ยชื่อไม่ครบทุกคนนะครับผมถ้าเอ่ยไม่ครบก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่ว่ารักมัมมัมทุกคนนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆจากใจครับผม
เจอกัน EP ที่26ครับผม